สวัสดีครับ อันนี้คือไผ่ซางหม่นนะครับ ที่อายุใกล้เคียงกับของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้พี่เขาเอาแกลบมาถมนะครับ แต่มันก็รักษาความชื้นได้ดีนะ แต่ว่าผมว่ามันจะร้อนหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าพี่เขาขนมาถมนะครับ แต่ว่ามาดูกอนี้นะครับ กอนี้นะครับ ขนาดหน้าแล้งนะครับนี่ สงสัยมันได้น้ำจากตรงนี้ด้วยเปล่าครับนี่ อันนี้ผมมาดูแปลงอีกแปลงหนึ่งนะ แปลงของพี่เขาเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันเกิดหน่อขึ้นมานะท่านผู้ชม ผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมนะครับนั่นนะครับ เกิดหน่อขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย แสดงว่าถ้าขอให้มีน้ำสักนิดสักหน่อยมันก็ได้เกิดหน่อนะไผ่ซางหม่นเนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้เกิดหน่อ ขึ้นมาใหม่เนี่ยเพิ่งจะแทงยอดขึ้นอ่อนๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันมีน้ำตรงนี้นะครับ มันมีน้ำตรงท้องร่องขึ้นมาเนี่ยนะครับ น้ำมันมาจากสระนู่นนะครับท่านผู้ชมมาจากสระนู่น สระพี่เขาขุดไปไว้1 ไร่นะครับ วันนี้เสียงออกอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งต่อยครับ กินน้ำผึ้งเข้าไปน้ำผึ้งไปต่อยอยู่ ในลำคอนะครับโอ้โหทรมานมากเนี่ยครับ อันนี้ก็ไผ่ซางหม่นนะครับนี่ก็ขึ้นมานะครับ แต่ว่าอายุ มันเท่าๆของผมนะแต่ของผมมัน อันนี้ดินมันเป็นดินสระเนาะท่านผู้ชมเนาะดินสระพี่เขาบอกอยู่ว่ามัน สะอึกดินไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยด้วยสะอึก พี่เขาบอกอยู่นะครับ ว่าดินมันไม่ค่อยดีเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ดินที่ขุดออกมาจากลึกๆจากสระนั่นนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นเอามาถมเป็นเขาเรียกว่าคูน้ำเนาะเอามาถมเป็นให้มันเป็นเนินนะครับ คราวนี้ ดินเขาไม่ดีนะครับ พี่เขาเลยทำการปรับปรุงดินด้วยการใช้ เศษพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษอะไรนะเศษ หญ้าเศษใบไม้เศษอะไรนะครับ ก็มาคุมไว้นะครับมา ที่จริงไผ่ซางหม่นพี่เขาเยอะกว่านี้นะอันนี้ไผ่อะไรเนี่ยบงหวานครับท่านผู้ชมเนี่ยไผ่บงหวาน เนี่ยไผ่บงหวานก็เอาแกบมากบอย่างนี้นะครับ รักษาความชื้น เดี๋ยวพี่เขาก็ปลูกนะเห็นไหมหน่อมันขึ้นท่านผู้ชม นะหน่อโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยบงหวานนะครับนี่เห็นไหม ไม่รู้เบอร์อะไรนะครับนี่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะ เพราะว่าของผมก็ซื้อมาเหมือนกันบงหวานเพชรน้ำผึ้งเหมือนกันหน่อเกิดใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ หน่อเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับเดี๋ยวพี่เขาก็มาให้น้ำนะครับ เนี่ย บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่บงหวานเพชรน้ำผึ้งซางหม่นสงสัยโดนเขาทำทางนะครับ แล้วก็เอาออกไปหลายกอเหมือนกัน นะครับพอดีเขาทำทางตรงเนี้ยนะครับล้อมรั้วนะครับกันกระทิงกันสัตว์ป่านะครับออก มาทำลายข้าวของ ของชาวบ้านนะครับ พอดีมันมีกระทิงนะครับ กระทิงที่มันเล็ดลอดออกมา อันนี้ก็ซางหม่นนะครับ ผม นี่ ซางหม่นเหมือนกันนะครับ ถ้า ถ้าดินดีๆนะครับท่านผู้ชม ก่อนปลูกนะผมแนะนำเลยนะอันดับแรกนะครับต้องรองพื้นนะครับต้องรองพื้นอย่างน้อยๆก็คือปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักนะครับใบจะเป็นใบก้ามปูหรือแกบหมักหรือว่าขุยมะพร้าวหรือว่าขี้ไก่หรือว่า ดินอะไรก็ช่างครับท่านหมักเสร็จนะครับท่านก็ลองก้นหลุมซะหน่อยนะครับลองก้นหลุมนะครับ พอรากมันไปได้นะมันจะพุ่งเร็วมากนะครับพอรากมันไปได้เสร็จปั๊บอันดับที่2นะครับคือ พอเริ่มแตกกอแตกแขนงขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ต้องการให้ปุ๋ยคอกนะครับบริเวณรอบๆนะครับบริเวณรอบๆแล้วก็ ให้น้ำนะครับให้น้ำบ้างนะครับอย่าให้มันช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับเราต้องให้น้ำบ้างนะครับถ้าใครปลูกหน้าแล้งนะแนะนำเลยให้น้ำเลยอย่างน้อยๆก็2 วัน 1 ครั้ง2 วัน 1 ครั้งครับเพื่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงเง่าเขาไว้นะครับผมนะ มันก็ให้ไม่เยอะหรอกครับให้แค่มันมีความชุ่มชื้นนะครับ ดินนะครับพอมีความชุ่มชื้นแล้วมันก็จะรากมันไปได้นะครับมันก็จะแตกไปได้นะครับพอเข้าหน้าฝนปุ๋ยคอกมันเริ่มเปื่อยละลายนะครับ มันก็เริ่มกลายเป็นดินที่มีสารอาหารแล้วนะครับ พอมีสารอาหารมันก็เริ่มแตกนะครับเห็นไหมขนาดนี้ก็ยังแตกเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยขนาดแรงๆเนี่ยเห็นไหมผมซูมให้ดูนะ เนี่ยไผ่ซางหม่นเห็นไหม นั่นนะครับเนี่ยผมก็มองเห็นนะเนี่ยเห็นไหมก็ยังแตกหนอเลยนะครับเนี่ยขนาดแรงๆเลยนะเนี่ย นั่นแหละครับ แนะนำเลยนะครับการรองพื้นรองก้นเนี่ย ให้มันอันเนี้ยนะครับมันจะเขาเรียกว่ามันจะแตกดีนะครับอันนี้ผมไม่รู้ไผ่อะไรไผ่สดิ้งเปล่าไม่รู้ แตกเง่าดีจังเลยนะพี่เขามาปลูกพึ่งเอามาปลูกหรือยังไงเนี่ยก็ไม่รู้ เหมือนกันหรือบงหวานเพชรน้ำผึ้งก็ไม่รู้นะแต่ว่า นะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไผ่อย่างอื่นนะนอกจากไผ่ ไอ้ซางหมุนผมเนี่ยนะครับผมส่วนมากผมจะเน้นแต่ไผ่ซางหมุนเนาะนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันขึ้น แตกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาอะไรนะเอาแกลบมากบนะครับ แต่รอดูนะครับรอดูนะครับแต่เวลาให้น้ำมันก็มีความชุ่มชื้นในข้างล่างเนาะนะครับรากมันก็ไปได้นะครับอะไรก็ไปได้นะครับนี่ นะครับเพื่อรักษาหน้าดินเพื่อให้ดินปรับสภาพหรืออะไรเนี่ยนะครับแต่มันจะร้อนหรือเปล่านะผมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อันนี้เห็นพี่เขาทำนะ ถ้าท่าน ลองดูก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้เก็บเป็นแกบเผาดีกว่าเนาะ เผาเองดีกว่านะครับแกบเผานะมันจะดีกว่านะครับ ว่าแกบเผาเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็จะได้เขาเรียกว่าเหมือนขานะครับหน่อขาเนาะเราเอาแกบเผาไปกบเนี่ยนะครับมันก็พุ่งดีแล้วก็รักษาความชุ่มชื้นได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มะพร้าวนะครับผมพาเดินดูนะเดี๋ยวผมเห็นไผ่ซางหม่นอีกกอหนึ่งไม่ใช่ไผ่ซางหม่น ไผ่กิมซุงอะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าไผ่กิมซุงเนี่ยมันมีข้อดียังไงมีข้อเสียยังไงนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีหน่อให้ทานแล้วก็หน่ออร่อยด้วยนะครับอันนี้มะพร้าวนะครับขนาดดินไม่ดีนะเนี่ยพี่เขาพอทำนะ ก็ยัง ต้นสวยนะ มะพร้าวเนี่ยนะครับมัน ปลูกมะพร้าวมันต้องมีน้ำเนาะถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่เขาก็ขุดน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ บ่อสระใหญ่นะครับมาดูต้นมะนี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไผ่อะไรนะ แต่ว่าผมเห็นไผ่นี่ไผ่กิมซุงแน่นอนนะเนี่ยตัวนี้ไผ่กิมซุงนะครับปลูกไว้ข้างถนนเนี่ย นะครับมาดูข้อดีของเขาเดี๋ยว ข้อดีเขามีก็มีเยอะนะแต่ข้อเสียเขาก็มีเยอะเหมือนกัน นะครับอันนี้คือข้อเสียเนี่ยกิ่งมันแตกบางเงี้ยตะปุ่มตะป่ำออกมาบริเวณเนี้ยซึ่งถ้าเราไม่ได้สางไม่ได้แต่งอะไรเนี่ยมันจะรกรุงรังไปหมดเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับ มาดูข้อดี ข้อเสียก็มีไม่เยอะหรอกครับเนี่ยข้อเสียเขาก็เป็นกิ่งนี่แหละนะครับกิ่งแขนงที่แตกออกมาเป็นข้างๆเนี่ยนะครับที่ทำให้มันรกรุงรังแล้วดูไม่สวยงามแล้วก็ อันนี้นะครับนี่คือข้อเสียแต่ว่าข้อดีนี่มาดูข้อดี ถ้าเราแต่งแล้วนะครับนี่เห็นไหม เป็นพุ่มนะครับแต่งแล้วมันจะสวยงามเราสามารถปลูกกระท่อมอะไรเนี่ยนะครับถ้าเราแต่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมใต้ร่มไผ่เห็นไหมลมเย็นสบายนะครับเนี่ย ใบเขาจะหนานะครับแล้วก็จะไปแตกกิ่งอยู่ข้างบนเราตัดเสร็จมันก็เสร็จแล้วนะข้างล่างนะมันจะไม่แตกอีกนะครับเหลือไว้ไม่ต้องเยอะ1 2 3 4 5นะครับ5 6ต้นเนี่ยนะครับเห็นไหมเขาก็แตกพุ่มอยู่ข้างบนนะครับก็ทำให้ได้ร่มเงานะครับทำให้ร่มเงาเราสามารถมีแคร่มีอะไรมานั่งสบายเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่านะ แล้วก็หน่อเขาก็เนี่ยพอเราแต่งออกเงี้ยหน่อเขาก็ได้ทานเยอะเหมือนกันนะครับมันก็จะขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับข้อดีเขามีเยอะนะครับแต่ข้อเสียเขามีไม่เยอะเท่าไหร่ข้อเสียคือมันรกรุงรังนี่แหละเป็นข้อหลักๆเลยนะครับ มันรกเหมือนอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับข้างล่างเนี่ยมันจะทึบนะครับเนี่ยเราต้องหมั่นแต่งหน่อยนะครับ แล้วอย่าเอาไว้เยอะนะครับเอาไว้เกิน10กอนี่ก็เยอะแล้วนะครับ10ลำนี่ก็เยอะแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้พี่เขาไว้แค่1 2 3 4 5 6 6ลำ7ลำเนี่ยนะครับแล้วมันคันนี้มันไปตั้ง ร่มมันเป็นร่มอยู่ข้างบนนู่นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะพุ่งอยู่ข้างบนให้เราได้ร่มเงา นะครับนี่ อันนี้ไม่รู้ว่าไผ่อะไรเนาะพี่เขาปลูกไว้เนี่ย ท่านผู้ชมก็ดูไปด้วยกันเนาะนะครับแล้วก็ บอกด้วยนะครับว่าไผ่อะไรเนี่ยนะครับอันนี้ไผ่บ้านไผ่อะไรเนี่ย ไผ่ด้ามไม้ขวานหรือไผ่อะไรเนี่ยปลูกไว้นะครับ แล้วก็มีไผ่เยอะๆไว้ อันเนี้ยเนี่ยใบจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม เนี่ยใบเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีไผ่เยอะๆไว้หลายๆอย่างนะน่าจะเป็นไผ่สดิ้งไผ่อะไรเขามั่งเนี่ยมันหน่อมันหย่องเล็กๆเงี้ย นะ เนี่ยแตกหน่อดีเหมือนกันเอาแกบมาคุมไว้รักษาความชื้นหน้าดินนะครับ พี่ก็ปลูกไว้นะครับ อันนู้นก็เป็นกระท่อมมานั่งเล่นนะครับ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับอ่ะ นะครับนี่ ก็ หวังว่าวันนี้ก็ท่านก็คงจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปนะครับเอาดูไปปรับใช้กันนะครับบางคนมีแกลบก็ลองทำอย่างนี้ดูนะครับผมก็เห็นมันแตกหน่อขึ้นดีนะเนี่ยเอาแกลบประกบอย่างเงี้ยเห็นไหมหน่อมันขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นกอเดียวนะเนี่ยหน่อขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็หน่อนะครับอันนี้ก็หน่อขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมอันนี้ก็หน่อขึ้นมานะครับ บางคนนะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ลองหาแกลบไปกบอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะท่านจะเผาถ้าอยากให้ดีหน่อยก็เผานะครับแต่ถ้าท่านขี้เกียจเผาก็ลองกบอย่างนี้ดูนะครับ หาหญ้าหาอะไรมาคุมแล้วก็เอาแกลบกบทีนึงนะครับผมไม่มั่นใจว่าข้างล่างนี่แต่พี่เขาเอาหญ้ากบเปล่าใช่เลยท่านผู้ชมไม่ใช่แกลบอย่างเดียวนะครับนี่ จะเขี่ยให้ดูนะครับ พี่เขาตัดหญ้านะครับนี่ไม่ใช่แกลบอย่างเดียวนะครับ ตัดหญ้าเสร็จปั๊บนะครับ เอาแกลบมาคลุมเพื่อการหมักหญ้านะครับ ให้หญ้ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ให้มันย่อยเป็นมีเชื้อลงเชื้อรานะครับ มันก็จะย่อยนะครับ แล้วก็รดน้ำมันก็จะมีเชื้อรา มีแน่นอนนะครับ ถ้าคุมไว้เงี้ยเห็นไหมมันก็จะย่อยอัตโนมัติเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนะครับนี่เห็นไหม มันย่อยอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะครับ พอมีเชื้อรานะครับ มันก็เกิดกระบวนการย่อยนะครับ ย่อยการหมักนะครับ หมักอยู่ข้างในข้างล่าง แล้วก็ ความชุ่มชื้นได้แล้วก็ ไอหน่อไม้มันก็เกิดดีนะครับมันก็อาจเป็นระบบเหมือนกันนะครับเนาะ เอาละครับผม หลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ ก็ติดตามไผ่นะครับ ผมจะ มารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมแต่วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะพอดีผมบังเอิญผม ผ่านมาด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมมันเกิดเนี่ยนี่ไผ่สดิ้งนะ เนี่ยขนาดหน้านี้นะยังได้เก็บกินเลยนี่นะครับ เห็นไหม น่าจะเป็นไผ่สดิ้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเอาไผ่สดิ้งมาปลูกไผ่สดิ้งมาปลูกผมก็ไม่รู้ว่าไผ่สดิ้งเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงถ้าท่านผู้ชมถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะนี่ไผ่อะไรเอ่ยนะครับถ้าท่านตอบได้ท่านก็ตอบให้ผมเลยนะใต้คอมเมนต์เด้อนะครับนี่มันไผ่อะไรนะครับดูใบก่อนนะครับในใบเหมือนไผ่เลี้ยงเรานะครับเหมือนไผ่เขาเรียกไผ่ฮวกไผ่อะไรเนี่ยนะครับใบจะเป็นสไตล์นั้นนะครับเนี่ย นะครับเหมือนไผ่ที่เราปลูกอยู่ข้างบ้านนะครับ มันใช่ไผ่สดิ้งไหมนะครับ นี่เกิดหน่อเต็มเลยนะครับนี่ นะครับเอา นะครับหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับก็หวังว่าท่านจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเด้อนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ